สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมสวน หลังจากส่งงานลูกค้า หากมีเวลาว่างก็จะเข้าสวนค่ะ ทำสวนก็จะทั้งพรวนดินใส่ปุ๋ย แล้วก็จัดเก็บหญ้านะคะ แล้วก็เอาหญ้าให้แพะได้ ถ้าเป็นพวกวัชพืชเล็กๆก็จะกองเป็นจุดๆค่ะ ทำเป็นปุ๋ยสดนะคะ แต่ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆก็จะใช้เป็นกองเป็นจุดๆโล่งๆนะคะ ทำปุ๋ยเองก็ได้นะคะ ใช้เป็นหญ้าที่เราหรือว่าวัชพืชที่เรากองไว้ แล้วก็ใช้เป็นมูล จะเป็นมูลวัวหรือมูลแพะก็ได้ค่ะ เอามาเททับกับหญ้าที่เราใช้นะคะ หมักอยู่อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะย่อยสลายเองนะคะ แล้วก็มากระจายปะหน้าพรมต้นไม้ที่เราอยากจะให้เติบโตขึ้นนะคะ ใหญ่ขึ้นสวยงามขึ้น ได้จับดินแต่ละวันก็ดีค่ะ อันนี้จะเป็นกระท่อมพร้อมส่งค่ะ สินค้าขายดีก็จะเป็นตัวที่ 5,800 นะคะ เขาจะมีพนักพิงค่ะ แล้วก็รูปแบบของเขาจะสวยงามค่ะ สินค้าทุกตัวนะคะ ก่อนจะส่งลูกค้าทางร้านจะลงน้ำยาให้เรียบร้อยนะคะ หากยังมีมอดอยู่ลูกค้าสามารถใช้ทินเนอร์ผสมกับโซล่าค่ะ ใช้พ่นหรือว่าใช้แปรงชุบทาได้ หากอยากจะสะดวกนะคะ ก็ใช้เป็นเชลไดรนะคะ ฉีดพ่นได้เหมือนกันนะคะ กันปลวกกันมอด 100% ค่ะ หน้าร้านของเราอยู่ที่บ้านโนนทอง ตำบลโนนทองนะคะ สวัสดีค่ะ